สวัสดีทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวไมค์นะทุกคน ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ wireless นะทุกคน wireless microphone แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะยี่ห้ออะไรยังไง เราก็สั่งราคาไม่แพงนะทุกคน อันนี้ประมาณ300กว่าบาทเนาะ แล้วก็ที่จะรีวิวก็คือมันก็ดูดีอยู่นะ นี่ไง แล้วก็ตอนเนี้ยที่ถ่ายอ่ะ เราไม่ได้ใช้ตัวไมค์นะทุกคน เราจะใช้ไมค์ของกล้อง มันก็จะได้มา อ๋อ อันนี้เราก็แกะออกมาเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เราก็เปิด มันก็เป็นแบบ อุ๊ย ตก มันก็จะมี3ช่องเนาะ เดี๋ยวให้กล้องมองเห็น ตอนนี้ไฟมันขึ้นแบบนี้ก็คือน่าจะขึ้นแบบกำลังชาร์จแบตอยู่นะทุกคน ก็คือข้างล่างมันจะมีรูของสายชาร์จ น่าจะเป็น Type C ใช่ไหม เขาเรียกว่า Type C ป่ะ แล้วก็มันจะมีรูชาร์จใช่ไหม แล้วก็ถ้าอันนี้ ตรงนี้ก็มีมันมีชาร์จนะทุกคน แล้วก็มันจะใส่เข้าไปในนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็ตัวไมค์เองอ่ะ ก็คือจะมีข้างใต้ก็จะมีชาร์จแบบไร้สาย ก็คือชาร์จเข้าไปในตัวนี้นะ ในแท่นชาร์จ แล้วก็จะมีตัวรูเสียบสายชาร์จเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ชาร์จไปนะมี2อัน แล้วก็ประมาณ300กว่าบาท อันนี้ก็คือเรา มันจะได้ แล้วก็ได้อุปกรณ์เสริมมา เป็นตัวนี้ อันนี้ก็คือแบบกันเสียงนะทุกคน กันเสียงรบกวนแบบว่าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ไมค์นี้ก็คือแบบมันก็กำลบเสียงรบกวนอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าในส่วนของตรงนี้ก็คือเป็นจุดรับเสียงใช่ไหม เป็นไมค์อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะใส่อันนี้เข้าไปแล้วก็กดนะทุกคน ก็คือติดแบบนี้ แล้วก็คือด้านหลังจะมีแบบว่าใช้ไว้หนีบได้อะไรเงี้ย อ๋อ อันนี้เราถอดออกเนาะ แล้วก็จะมีสายชาร์จ อันนี้ได้2อันนะทุกคน ก็ได้สายชาร์จมา ของ Type C ก็คือเอาไว้เสียบชาร์จ ทั้งหมดก็คือใช้ชาร์จเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ใส่กล่องไว้เหมือนเดิม ราคานี้เราถือว่ามันดีนะทุกคน อันนี้เราก็ถือว่าทดสอบเสียงของกล้องไปด้วย แล้วก็จะไปฟังความแตกต่างของกล้องแล้วก็ของไมค์นะทุกคน เรารู้สึกว่ามันโอเคมากเลย เพราะว่ามันราคาไม่แพงใช่ไหม แล้วก็ถือว่าแบบทำงานก็เราทดลองฟังดูแล้วนะทุกคน ถือว่าโอเค แล้วก็ เพราะว่าเราต้องการที่เราต้องการไมค์เพราะว่า บางครั้งอ่ะ เราตากล้องกับ คนที่แบบอยู่ในคลิป อาจจะยืนห่างกันอะไรเงี้ย แล้วเราอยากให้ไมค์อ่ะ เราอยากให้ได้ยินทั้งสองคนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกล้อง ก็คือถ้าทั้งสองคนอยู่ห่างกล้องออกไปไกลเหมือนกันอ่ะ จะได้ยินทั้งสองคนใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่า คนนึงอ่ะอยู่ใกล้กล้องมากกว่ากันอ่ะ อีกคนนึงเสียงก็คือจะโดนตัดไปเลยแบบจะได้ยินคนที่ใกล้กล้องมากกว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม เราก็เลยซื้อไมค์มาเพื่อให้มันรองรับจุดนี้นะทุกคน เพราะบางทีเสียงไมค์ของกล้องอาจจะดีกว่าเสียงไมค์ตัวนี้ แต่เราต้องการให้มัน ได้ยินเสียงของทั้งสองคนไงอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบซื้อกล้องมา เอ้ย ซื้อไมค์มาอะไรอย่างงี้ โอเคนั้นทุกคน ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน บ๊ายบาย ยังไม่ได้ Lex Cars
โอเค อีโต้ตั้งเนี่ย
แล้วเอาพอจะถ่ายปุ๊บมันก็เสร็จเลย
ก็เสร็จ
ควัน ควันเสร็จเลย นี่ตรงนี้ก็มีพริกนี่
เรียกมันดิ มันมีปิ๊ก
สวยนะ สวยนะ
เออ
เดี๋ยวเราพาไปโม้หน่อย
ไปโม้ย
ไม่ได้มาเป็นหลายวัน
วันนี้ไม่ตัดดอกนะ บอกก่อน ดอกไม่เยอะ
ดู
ไม่เยอะเหมือนคราวที่แล้ว อุ้ยผักบุ้งงาม
เออผักบุ้งงาม แต่ว่าอาจจะโดนหนอนกินไปบ้าง หนอนแทะๆนี่สองลูก
ไม่เป็นไรให้มันแก่เราจะได้แบบ ให้มันแก่เป็นดอกไปเลย เราจะได้เอาใหม่
ให้มันหวานเองอ่ะ
เพราะว่าแบบมันไอ้นั่นแล้วไง มันคงไม่ถึง มันคงพ้นเวลากินไปแล้วอะ
เออ ไม่เป็นไรให้มันเป็นดอกไง
ก็บอกอยู่เมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ฟังล่ะ
ฟังฟังฟัง ไม่เป็นดอก แต่มันก็ไม่ได้เป็นเยอะนะ โอ้
ดูหัวมันด้วย
ย นี่ที่เอามาจากบ้านเยดา
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยจะผัวคำมอม ต้องเอาไอ้นี่มาให้มันนะค้าง
หัวมันเหรอ
ไม่ใช่หัวมัน เขาเรียกว่าอะไร ขมๆอ่ะ
มาละ
ใช่ใช่มาละ รอดหนึ่งต้น ที่เราเอามาลูกหนึ่งอ่ะจำได้ไหม
รอด
รอดรอด
ไม่ใช่ลองกองกูอะ
นี่คือหัวมันนะ
รอกินได้เลย
ไม่ได้มานานก็เขาก็เริ่มเลื้อยของเขาเองละ
ดูหัวมันฝั่งนี้ด้วยเลื้อยไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม้มาปักให้มันหน่อย
ไม่เข้าไปดูชมพู่ข้างในอ่ะ
เดี๋ยวเดินไป
แตกยอดอ่อนบ้างยัง
ปักไอ้นี่ก่อน
ผักที่ผมปลูกนี่งามดีแท้
ปักไม่ลงอ่ะดินแข็ง
ฝนตกขนาดนี้ดินยังแข็งอีกไม่มีความสามารถแท้
ไม่เป็นไรให้มันเลื้อยไป เดินไปดูอ่ะ โอ้โห
ถ้าเกิดหญ้ามันรกไม่ต้องพูดอะไรนะขอบคุณ
<laughs> นี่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 มะเขือ
เห็น
อุ้ยกล้องบังหมดเลยบังกล้อง เดี๋ยวค่อยเก็บ
โคตรเป็นตากล้องที่ไม่มืออาชีพแล้วก็ทำไม่ได้จริงๆเลย
มีลูกที่สุกแล้ว แล้วก็มีลูกที่ยังไม่สุกยังอ่อน สวยดิ อันนี้ชมพู่กำลังแตกยอดนะเดี๋ยวมองใกล้ๆอันนี้คือยอดอ่อนตอนแรกมันเกือบไม่รอดแล้ว แต่ตอนนี้มันรอดแล้ว สวย รอดแล้วหญ้าท่วมนิดนึงไม่เป็นไร ให้มันบังแดด ต้นนั้นก็ผลไม้นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ชื่อว่าอะไรนะละมุดไหม นี่คือละมุดลูกใหญ่
ละมุดลูกใหญ่กับละมุดลูกเล็ก
ละมุด มันคือละมุดยักษ์ ส่วนอันนี้ แมงลัก เราอยากหว่านแต่มันไม่งอกนะที่หว่านไปก่อนหน้านี้เรารู้สึก เหนื่อย <laughs> หอบ อันนี้กระท้อนมองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อุ้ยพริกยาวแล้วพริกยาวแล้ว
อันนั้น กระเจี๊ยบ อันนี้พริก อันนี้พริกตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาปลูกอ่ะก่อน ส่วนอันนี้ก็ของเก่าเหมือนกัน มะเขือปุยฝ้าย เดี๋ยวเดินไปดูอุ้ย แตงโม เราว่าแตงโมพวกนี้ก็คงไม่ได้กินหรอก มันก็แบบกระจิ๋วกระจ้อยไล่เท่านี้
อยากกินไปกินบ้านผมดิ
ที่หน้าบ้านอะโตแล้ว
เปล่าเดี๋ยวผมซื้อมา อยากกินเมื่อไหร่ซื้อเอาดิ
<laughs> นี่เรากังวลกลัวว่าแบบไมค์ไม่ดังมากเลยไม่รู้แต่ว่าต้องถ่ายไปเรื่อยๆแต่ว่าถึงไมค์ไม่ดังไม่เป็นไรไงอย่างน้อยนั่นติดแน่นอนภาพติดแน่นอนไปก่อนแล้ว สวยนะ เดี๋ยวต้นที่แบบดอกเราก็ตัดดอกหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราตัดเองไม่เป็นไร มันไม่ได้จะใช้ใครนะ
ไม่ว่าง
<laughs> เราอยากบอกมากเลย ผีเสื้อโรแมนติกมากอะไข่หนอนน่าจะเยอะผีเสื้อแบบ
รวยรวยรวย
ขยายพันธุ์ดีมาก
ไม่ต้องพูด
<laughs> เอากลัวหนอน พวกนี้ก็ที่ตัดรอบนั้น ที่แตกยอดใหม่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าก็คือแบบ โอเคนะเดี๋ยว
ลองกองลองกองเถาวัลย์ขึ้นเต็มเลย
นี่แปลงใหม่
ไม่ใช่ต้นนี้ต้นนู้นต้นนู้นโอ้โหเกี่ยวด้วยต้นลองไอเกี่ยวด้วย เหมือนดีใจว่ามันฟื้นความจริงคือไม่ใช่เถาวัลย์จ้า
<laughs> เอ้ยนายแต่ต้นนั้นยังไม่ตายนะเราเห็นอยู่กิ่งหนึ่ง กิ่
ก็คือมันตายครึ่งหนึ่งไง
งนั้นอะแต่มันไม่โฟกัส มันโฟกัสนิ้วเรากิ่งนั้นอะ คือทั้งต้นอะรอดกิ่งเดียว
ขอบคุณนะที่พูด
<laughs> ไอ้พวกนี้ก็งามนะหลังจากโดนฝนอะโดนฝนหลายวันเลย
มันงามเพราะเราปักไง
อร่อยไหม ปอกได้ปะ
ได้มีปัญญา
ใช้มีดเนาะ
พอจะกินปุ๊บมีปัญญา
ก็ต้องมีปัญญาบ้างโอ๊ยตายแล้วนี่แหละที่เรารอคอย
อะไร
รอให้พริกมันแดง แต่ว่ามันเหี่ยวแล้วอ่ะ ขออนุญาตเก็บนะวันนี้พริกอ่ะ
อ่ะ เรามีพริกเขียวนะ
ที่บ้านใช่ปะ
ที่นี่แหละ
<laughs> นึกว่าที่บ้าน นี่เดี๋ยวเราเก็บ มีหลายต้น
ไม่เชื่อมาดูดิ
เราอยากทำอยากซื้อตะกร้านาย ตะกร้าที่แบบเหมือนที่เขาทำช่องเขาชอบใช้อ่ะ แบบที่เป็นไม้ไผ่อ่ะ เราอยากซื้อเหมือนกันเราไม่ได้อยากทำนะทำไม่เป็น พวกนี้น่าจะเป็นพริกลูกเล็ก เป็นลูกละ ส่วนอันนี้เป็นพริกลูกใหญ่
เฮ้ยพริกเขียว พริกใหญ่
เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนตรงนี้ยังไม่หมด เราไม่ได้มาหลายวันเนาะ
ตั้งแต่ป่วยอ่ะ
มันแห้งตั้งแต่ป่วยอะไรก่อนหน้านี้เพิ่งมาอยู่
ลุงบอก อ๋อตั้งแต่มันป่วยมันก็ไม่มาเลยอ๋อใช่
ลุงเหรอ
อืม
ลุงรู้เหรอ
อืม
ฉลาดจัง
แน่จีลุงเราอ่ะ
เออนี่เป็น ต้นที่สูงอ่ะคือพริกลูกเล็กพริกธรรมดาแต่ต้นที่เตี้ย จะเป็นพริกใหญ่ มันร่วงไปบ้างอ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บละ น่าจะเอาไว้กินได้ ผัดหมูอะไรพวกนั้น
พูดง่ายๆว่ารู้ว่าหลานน่ะนิสัยขี้เกียจ
หลังป่วยก็แบบแกล้งป่วยต่อไง ยาว
ไม่ได้แกล้งป่วยต่อขี้เกียจเลยบอกตรงๆ
เดี๋ยวอันนี้เก็บ อุ้ยตาย
พริกเยอะจัง
ได้หลายลูก
ผัดหมู
ผัดหมูได้ น่าจะมีรสชาติเผ็ดด้วยนะเราว่ามันไม่เหมือนที่ซื้อถ้าที่ซื้ออ่ะมันจะเป็นรสชาติไม่ค่อยเผ็ด แต่เนี่ยมันปลูกเองไง พอปลูกเองอ่ะมันจะกลายเป็นพริกบ้าน อันนี้ที่ปักแปลงที่สองสวยนะตอนนี้ก็แบบเริ่มงามงามละ อ๋ออันนั้นแปลงที่สอง เมื่อกี้แปลงที่สาม
ไอ้นุ่มแปลงที่สี่
นี่แปลงที่สี่แล้วก็เล็กๆตรงนู้นแปลงที่ห้าที่หก นู้น เดี๋ยว
อย่าถ่ายให้เห็นนะคุณกำลังกินอยู่
อันนี้ก็มีนะนี่แปลงหนึ่ง ก็พร้อมๆกัน
หวานเมล็ด
ขอเก็บเลย นี่ได้เยอะ นายเอาถุงน้ำออกได้ไหม นายเอาน้ำออกแล้วเดี๋ยวใส่พริก
กำลังกิน
เหนื่อยหอบ มีเยอะนะทุกคน นู่นเดี๋ยวพาไปดูเป็นพุ่ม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 สวย
เอาทำไมไม่ออกอ่ะ เต็มที่ได้เลยอุ๊ย
นี่
ไป
ผลผลิต พริกรอบแรกนะทุกคนพริกเพิ่งเคยเก็บรอบนี้รอบแรก
ใช่สิมันเป็นอ่ะ
ติดแล้วนั่นแหละ
มันก็สีเขียวอ่ะ
เออนั่นแหละติดแล้ว คลุมไว้
เก็บไปต่อ
เราจะเดินดูผัก สวยนะ เยอะอะ งามงามมันดีมากเลย มันได้ฝนไง ช่วงแบบฝนตกอยู่ 3-4 วัน แต่ว่ามันตกแบบว่าเราดินตอนนี้ยังชื้นอยู่เลย เราไม่ได้มา คือแบบว่าอันนี้งามจนใบหนักอะดูดิ หนักยอดอะ
อุ๊ยแมงเม่า
ยอดมันตกอะ สวยเนาะ สวยไหม กินอะไรอะ
สวย นะ
กินอะไร
โง่จริงๆหรือแกล้งโง่สละไง สละของเธออะ
<laughs> ถูกเลยนี่กำลังถ่ายทำ production อยู่ แล้วก็ต้องแกล้งถามไม่ได้เหรอ
อ๋อก็ไม่เตรียมกับกูเนี่ย
<laughs> ว้า
ฉันก็เป็นคนเลียวๆอ่ะ
ตลกไปอีก
เป็นคนซื่อ ไม่ถาม
มือเรายังเป็นแผลเลย เราทำกินเมื่อวาน
โง่ไง
เมื่อกี้เกียจขูดไง
ก็เลยได้แผลประแดน
ยังไม่ทันได้กินอ่ะ ยังไม่ทันได้อะไรอ่ะ มันขั้นตอนแรกอ่ะ ขั้นตอนการปอกออกจากทลายมันอ่ะ มันก็บาดแล้วเลย
ดูนะคะทุกคน
อ๋อ
ไม่โง่นะ
จ้ะ
เหมือนเพื่อนเราอะ
นี่คือมันไม่ตำใช่ไหม
ไม่ตาม
โอ้ยโคตรดีเลยเนาะ
ทำดีๆมันก็ไม่โดนหรอก
ขั้นตอนต้องละเอียดขนาดนี้เลย
จะกินอะ
<laughs>
ถึงได้บอกว่าซื้อสำเร็จรูปมาเถอะ เสร็จๆไป
กินได้แล้ว
กินได้ไม่ให้
ดูหัวมัน
มันคือความพยายามอะที่ทำมาตั้งแต่ปอกอะ
คือมันอะแบบดีมากเลยนะอันนี้
เราคนปลูกไง
โอ้ยโมอีกอะ คือมันแบบเยอะอะทุกคนดูดิ แต่อีกนานเลยกว่าจะ ได้รับผลอะ เป็นแบบเป็น อีกค <laughs> รึ่งปีอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบ 4-5 เดือนอะไรเงี้ย นานอะ แต่ยอดเนี้ยก็สามารถเอาไปผัด หรือไม่ก็แกงจืดอะไรพวกนั้นได้นะทุกคน
เหลืออีก6 เดือนก็ปีใหม่แล้วจ้า
ได้กินปีใหม่พอดีเหรอตายละ แต่ว่าของเราอ่ะดินมันไม่รู้จะแบบลงหัวดีหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่ได้พรวนดินเยอะ แต่ว่าพืชพวกนี้มันจะมีพวกแบบ มันคล้ายๆพืชตระกูลถั่วเหมือนกันแหละ ตรงหัวมันจะมีแบบสารอะไรเงี้ย
ไม่มีความรู้
อ้าวเปล่าเปล่าเปล่าพูดไปงั้นแหละ มั่วๆเอา ก็คือแบบมันจะทำให้ดินดีด้วยแหละ สวยนะ เหมือนเขาจะเป็นดอกอ่ะ
ไม่ต้องยุ่งกับเขาได้ไหมล่ะ
อ๋อ ปล่อยเขาไป นะ รู้ไหมที่เราตามมาตรงนี้เราตามอะไรมา
ผีเสื้อ
ใช่ แต่ว่ามันหนีเราไปแล้ว <laughs> สวยอ่ะ ผักอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ตัดขายเนาะ ขี้เกียจจัง
สบายใจ
อยากแบบทำกระท่อมอ่ะเล็กๆอ่ะ
ตอบ
เออ เราทำแบบไอ้นั่นได้ไหม แบบใช้ไม้แบบทำเล็กๆ แล้วก็เอาใบหมากมาทำ ที่ปักพิง <laughs> เรียกว่าอะไรนะ
กระต๊อบ
กระต๊อบ กระต๊อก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  อ๋อคนละอย่างกัน นะอันนั้น เดี๋ยวเราซูมเข้าไปให้ดู ชุบ
ดูอะไร
ชมพู ชมพูปติกปะ
แมน
เออชมพูปติก
อยู่รวมกับต้นเมา
<laughs>
ที่สูงๆนั่นคือต้นเมานะ
ชมพูปติกมันนอนเนี่ยเล็กๆอ่ะ
ชมพู่ปาติ๊กมันนอนอยู่
มันง่วง เสียงนกอ่ะไม่รู้มันดังเข้าไมค์หรือเปล่านะ
มันอยู่ไกล
เดี๋ยวเราจะเงียบๆ แต่ถ้าเป็นเสียงกล้องแบบของตัวกล้องเองอ่ะมันได้ยิน แต่เนี้ยเราเพิ่งซื้อไมค์มาเรามารีวิวไมค์ไง ว่าเออเสียง
ไม้นี้ได้รับการสนับสนุนมาจาก ตากล้อง
<laughs> ก็ต้องพัฒนากันบ้าง production เราอย่าชุยๆตลอดไปไม่ได้ มีหนาม ทวันหนาม
เอาออกดิ
ถ้าตัดขายนี่เราว่าได้ 2-3 โลละ
มันไม่อยากขายอ่ะ มีปัญหาไหม
ไม่มี ถ้าขายมันก็ยุ่งยากแล้วก็ขี้เกียจยุ่งยากเหมือนกัน
เอามีดไหม
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยอย่าถอนเดี๋ยวตัดให้
โคนมัน เดี๋ยว เลือดโซกเลย
หาเรื่องโง่ตั้งแต่สลายยังไม่จำอีก
สวยปะ ชมวิ
หาเรื่องให้จมไง ก็จมสักหน่อย
<laughs> ชมไหมดีมากเลยเนาะมันงามดีอ่ะ ชอบ พริกหลายต้นนะแต่ว่าแบบก็ไม่เยอะหรอกไม่เยอะเท่าของแม่นะที่ปลูกที่บ้าน
เอาออก
อย่าฟันเรา
จะฟันหัวมึงเนี่ย
เดี๋ยวขออันนี้ก่อนรองเท้า
เขาไม่ได้ใส่มา
ควัน อีต่อ เรียบร้อย
แป๊บเดียว ไม่ใช่เรื่องยาก โอเคไหม
โอเค สวยเนอะ ขอเด็ดยอดหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเด็ดเดี๋ยวยาว
โอ้ย ยาวแหละ
เดี๋ยวมันงานยาว แต่เออนี่ก็เด็ดก็อื่นอีก
ที่จริงเราอยากเด็ดไง
แต่เด็ดเยอะ
เหนื่อยเหรอ
อืม
ยังไม่ต้องรีบกลับไง
คิดถึงลูก
คิดถึงลูกแมว เป็นคนมีลูก งามมากเลย ดอกสวยอ่ะ เราว่าอันนี้อ่ะ น่าจะเป็นพันธุ์เหมือนของฝรั่งอ่ะ เคยเห็นปะ คือดอกใหญ่แบบเนี้ย น่าจะเป็นพันธุ์ที่เราซื้อเม็ดมา เออ น่าไว้เหมือนกันเนาะ
แล้วนั่นยังไม่ไว้อีกเหรอ
อันนั้นคือ เออ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ซื้อเม็ด แต่เห็นดอกไม่เหมือนกันเลยอะ ดอกมันไม่งามเท่าอะเนาะ จากที่สังเกตดูอะ ดอกมันเหมือนดอกธรรมดาอะไรเงี้ย แต่นั่นเป็นแบบเหมือนฉัตรซ้อนหลายฉัตรเลย สวย เด็ดดอกเรื่อยๆ เดี๋ยวไปนั่งละเหนื่อย วันนี้ได้คลิปสักพักหนึ่งเราก็โอเคพอใจละ ถือว่ามารีวิว
ได้คลิปนี้แล้วกลับบ้านเลยอ๋อไม่ใช่
โอ้ยรีบตลอดเลยเฮียเลย เดี๋ยวให้สุภาพหน่อยไม่ได้ ให้มารีวิวใหม่ รีวิวปุ๊บอยากกลับปั๊บ รักสวนมาก แต่ว่ามันชอบทำสวนนะ <laughs> แต่ว่าถ้ามีโอกาส ก็รีบกลับเลย
นานๆทีลูกกูจะกลับบ้าน
กลับไปดูแลลูก ไข่หนอน สวย แปลงร่างก็สวย
ผีเสื้อ
<laughs> ไม่ใช่ พัก ต้นเนี้ยสองต้นเนี้ยที่จริงกราดที่สุดแบบไม่ค่อยเต็มใจจะโต
อืม
สองต้นเนี้ยตอนนี้โตละแบบได้ตัดอะ พอได้ตัดมันก็โตเร็วขึ้น เหมือนพวกเรานานๆมาทีพริกเก็บได้ทีนึงมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ดีเนาะ
สุดยอดเลย
ผักบุ้งก็งาม
ไปดูผักบุ้งใกล้ๆหน่อย ไม่รู้ที่มันเป็นเมล็ดอะไม่รู้มันจะงอกขึ้นมาบ้างหรือยังแต่เนี่ยมันเป็นหลายหลายเม็ดละเป็นเมล็ดหลายต้นละ แล้วก็ปล่อยให้มันแก่ไปเลยแล้วก็เป็นเมล็ด เดี๋ยวมันก็จะงอกเมล็ด พวกนี้เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวก็ตัดยอดแล้วก็มันจะแตก แบบว่าอวบๆนะอวบๆแบบนั้นอะ ถือว่าให้ได้แบบ ให้มันขยายพันธุ์ไป จะเก็บมะเขือไหมไม่ต้องเหรอ ผักเยอะเหมือนกันเนี่ย ทำไรอ่ะ เก่งมาก ปอกดิปอก
จะโชว์ว่าเหลาให้ดู
เหลาแล้ว เหลาแล้วก็ปอกง่ายเลยไม่เจ็บนิ้วโอ้เราเลือดไหลเลย ท้องฟ้าสวยมาก วู้ผีเสื้อเพี้ยวเลย ถ่ายคลิปอะ เหนื่อย <laughs> ได้หลายนาทีละ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะมา ทดสอบกล้องแล้วก็ไมค์นะทุกคน อันนี้เราเพิ่งซื้อแบบว่า ไมค์ wireless ตัวใหม่มานะทุกคนเราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เสียงมันเข้าไหมนะ